สวัสดีครับผมนาย PK 9PK Channel ผมเป็นเสือแวมปุ้ย สวัสดีครับผมนาย PK 9PK Channel เสนอช่างภาพสายแจ๊ โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่ 98 Studio ที่เดิมบ้านผมนะฮะเวอร์ชั่น 3 วันนี้มีน้องนางแบบคนหนึ่งนะฮะมาเยือนถิ่นชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อจินค่ะ
น้องจินนะฮะน้องจินไม่ใช่เจ๊จินนะครับเจ๊จินนั้น ไปถ่ายกับพี่ต้อมสกลการอยู่นะฮะชุดจีนนะฮะอันนี้น้องจิน import มาจากบางนาซ่องนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรคือน้องเขาก็มา ถ่ายเล่นที่นี่เป็นวันที่ 3 ติดแล้วก็ให้ทางนี้เขาเอากาแฟมอคค่ามาเซ่นเจ้าที่ไปนะฮะจะได้ถ่ายกันอย่างสงบสุขนะโอเคส่วนการทำงานถ่ายภาพวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันปั๊บปิ้ว
ฟังเอาไว้ใส่ใจได้แค่มองใส่ทองโดนวิ่งราวโอ้โหฉันปวดร้าวที่ท้องปลองโอชิบหายโอ้กูเป็น
อ่ะวันนี้ผมใช้เหมือนเดิมครับผม Fuji X-A7 นะฮะใส่กับเลนส์ Sigma 35 1.4 เมาส์ Canon เมาส์ Canon ทำเป็นมือหมุนวันนี้ใช้เหมือนเดิมตัวกล้องฟรุ้งฟริ้งส่วนภาพที่ได้เป็นไงเดี๋ยวไปดูตอนหลังคลิปโอเคเมื่อกี้ลืม present ไงลืม present กล้องนะเอาไว้ขิงชาวบ้านเขา
ฟังเอาไว้ใส่ใจได้แค่มองใส่ทองโดนวิ่งราวโอ้โหฉันปวดร้าวที่ท้องปลองโอชิบหายโอ้กูเป็นดังควายเธอใส่ทองเกมา โอ้โหเวลานาทองเกทั้งนั้นเธอใส่ไว้
โอเคครับผมไม่มีอะไรละเรียบร้อยถ่ายจบแล้ววันนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรก็ที่นี่อีกแหละที่เดิมเพราะไม่ได้ไปไหนช่วงนี้นะฮะไม่มีตังค์นะครับผมเงินไม่หาแต่เรื่องนะฮะ work from home นะผม WTF นะครับผมบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับปิ้ว
ฟังเอาไว้ใส่ใจได้แค่มองใส่ทองโดนวิ่งราวโอ้โหฉันปวดร้าวที่ท้องปลองโอชิบหายโอ้กูเป็นดังควายเธอใส่ทองเกมา โอ้โหเวลานาทองเกทั้งนั้นเธอใส่ไว้ไม่ได้สักบาทเลย